ปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกันไปเนี่ยนะคะ คือบรรยากาศเนี่ยคึกคักมาก มีอดีตสสที่ลาออกมาจากหลายพรรคการเมืองไปเปิดตัวกับภูมิใจไทย ตามรายงานบอกว่า สามสิบสี่ คนคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยนะคะเราจะพาไปวิเคราะห์กันหน่อยว่าไปล้วงลึกไส้ใน สามสิบ กว่าสส ที่ไปลาออกจากพรรคการเมืองเดิมแล้วเรียกว่าซุ้มแตกเนี่ยนะมันเป็นพลังดูดหรือเปล่า มีการกดดันให้ยุบสภาไหมนะคะนอกจากนี้สัญญาณชัดจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลุยการเมืองเต็มตัวเส้นทางแน่ชัดแล้วว่าไปรวมไทยสร้างชาติ เดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
Happy Shopping ฉลองความสุขต้อนรับเทศกาลปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม พาเหรดสินค้าเพื่อสุขภาพมากมาย ให้เลือกซื้อเป็นของขวัญ ส่งถึงคนที่คุณรัก เพียงซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบ สอง เซต รับของขวัญฟรีทันทีอีก สาม ชิ้น ความสุขสั่งได้ ส่งสุขสุดคุ้ม ตั้งแต่วันนี้ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น สั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม สอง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  หรือผ่านช่องทางออนไลน์ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ หรือ at happy underscore shopping
ไทยเจียระไนกรุ๊ปผู้นำสื่อจีนออนไลน์ในประเทศไทย จัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่ สิบ ปี สิบ อาวุธ ไร้เทียมทาน พร้อมเดินหน้าประกาศแผนระดมทุน เข้าตลาดหลักทรัพย์ภายใน สาม ปี ณ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศกรุงเทพ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็ไม่ใช่เพียงแค่การเฉลิมฉลองอย่างเดียวนะคะจะเป็นการที่รวบรวมผลงานรวมทั้งแผนธุรกิจในอนาคตของเรานะคะให้กับสังคมที่ติดตามเรามาตลอดและในอนาคตเราก็อยากจะไปกับทุกท่านไปกับพันธมิตรของเราทุกคนค่ะ
<coughs> เมื่อมีอาการเจ็บคอ ใช้ไมบาซิน โอ ที ซี มิน ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา สองสี่ ไดโคลอเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลช่วยระงับเชื้อ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา